แดงหนาเนาะ
ค่ะ
เมื่อวานบ่าวไทยก็มาป่าเด้อ
แต่ว่า
เหลือเนาะ
ค่ะ
แห้งครับอุ้ยดอกงามเปีย
ก็มีดอกเดียวเนาะ
เอ้ยแล้วดอกงามแดงน้ำหมาก
คันได้แต่แนวนี้เนี่ยโอ้ย
เอ้ยงามขนาดงามขนาดเนาะ
ค่ะ เห็ดหลังเขียวนี่ถ้าดินแบบ
ดอกจุ่มๆเลยเนาะ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกของบ่าวไทยและสาวเปียทุกคนนะครับวันนี้ก็พบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด แล้วนะครับ เดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็พาพี่พาน้องเข้าป่าล่อเห็ดเหมือนเดิมครับหมายป่าก็ป่าบ้านหนองเม็กเข้าตำบลห้วยข่าอำเภอวังชลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับเมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียก็มาป่าด้วยครับทุกคนแต่ว่าหาเลาะขุดแต่มันครับไม่ได้หาเห็ดเลยมาป่าบ้านหนองเม็กเหมือนเดิมนี่แหละครับเมื่อวานมาหาขุดมันนกอ่ามันเทียนส่งออเดอร์ครับทุกคนไปครับทุกคนเดี๋ยวไปรอลุ้นว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเห็ดหรือเปล่าดอกแรกแหกหมานครับจะคือเป็นแนวนี้ละเห็ดแดงหนา
โดนแมลงกิน
หาริมเห็ดแดงหนาเนาะ
ค่ะ
เมื่อวานบ่าวไทยก็มาป่าเด้อ
แต่ว่ามาขุดมันเนาะไม่ได้หาเห็ด
มาหาขุดมันโอ้ยเนาะ
โอ้มีหอดดอกเล็กด้วยนี่
โอ้ยบ่าวไทยกับสาวเปียเดินจนว่าเลยเด้อ
จนจะทั่วดอนพระเหลืองแล้วค่ะ
จนจะทั่วดอนแล้ว
ยังได้เห็ดไม่ถึงครึ่งไม่ถึงตูดตะกร้าอยู่เนาะ
ก่อแดงครับยังเหลือเนาะ
ค่ะ
หมู่เดียวกันเด้อครับกับดอกเมื่อกี้เลยสองดอกงามๆเลยครับ เห็ดแป้งครับ อุ้ยดอกงามเนาะ
ค่ะ
ได้แต่แนวนี้ก็เอาเด้อ ก่อแดงครับ เหลือดอกเดียวเนาะ เอามาไงล่ะเห็ดองนกสาวเปีย
ก็มีดอกเดียวเนาะ
เอ้ยแล้วดอกงามเด้อครับ เห็ดผึ้งขาลายครับ ดอกแรกเลยปะเนี่ย
ดอกแรกค่ะ
ดอกแรกของวันเด้อทุกคน เห็ดอืดอืด บ่าวไทยกับสาวเปียเดินจนว่าแล้วครับ กำลังได้เห็ดผึ้งขาลายสองดอก หมานจะเห็ดแดงนี่แหละครับทุกคนวันนี้ เห็ดแดงเห็ดขาว เห็ดอืดอืดครับ เห็ดบดขอนก็ยังไม่ออกให้เก็บ ปาด เห็ดแดงน้ำหมาก
คันได้แต่แนวนี้เนี่ยโอ้ย
เฮ้ยงามขนาด เห็ดหลังเขียวครับ หูขาแบบยาว งามขนาดเนาะ
ค่ะ เห็ดหลังเขียวนี่ถ้าดินแบบแห้งๆเขาจะดอกสวยเนาะ
ดอกจุ่มๆเลยเนาะ
ค่ะ
เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูยอดได้ยอดหมานของบ่าวไทยกับสาวเปียวันนี้ครับ คลิปวันนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับทุกคน เห็ดอืดอืดครับผม อืดขนาดอืดมากจริงๆครับ บ่าวไทยกับสาวเปียเดินจนว่าครับผม เมื่อวานสาวเปียกับบ่าวไทยก็ไม่ได้หยุดเด้อทุกคน มาหาขุดมันแต่ว่า <coughs> ไม่ได้ถ่ายคลิป มาป่าเนี่ยแหละครับทุกคน ป่าบ้านหนองเม็กนี่แหละ แต่ว่ามาหาขุดมัน อ่า ยอดได้ยอดหมานเห็ดที่บ่าวไทยกับสาวเปียได้วันนี้ก็จะเป็นเห็ดหลังเขียวนะครับทุกคนเห็ดก่อแดง เห็ดอ่าแดงวงแหวน เห็ดแดงหนา หรือว่าเห็ดแดงน้ำหมาก เห็ดแป้ง เห็ดขาวดิน เห็ดผึ้งขาลายครับผม แล้วก็เอออย่างเนาะ ก็จะเป็นเห็ดดอกเห็ดดินกับเห็ดผึ้งรวมๆกันนี่แหละครับทุกคน เห็ดผึ้งก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่เห็ดที่หมานสุดๆนี่นี่ก็น่าจะเป็นเห็ดก่อแดงครับทุกคน เห็ดหลังเขียวก็ได้อยู่สี่ห้าดอก แล้วก็เห็ดปวกก็ได้อยู่สามสี่ดอกครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่าย แล้วก็อาจะมีบางช่วงบางตอนครับทุกคน มีหลายแบบหลายช่วงหลายเหตุการณ์เลย ถ้าเกิดได้ถ่ายคลิปก็น่าจะได้เพิ่มอีกเป็นนาทีกว่าอยู่หรอกบ่าวไทยว่า ช่วงที่บ่าวไทยกับสาวเปียแยกกันบ่าวไทยเดินไปเอารถครับทุกคน เพราะว่าปกติบ่าวไทยกับสาวเปียก็ อ่าสาวเปียก็จะไปยืนรอบ่าวไทยแถวแยกครับบ่าวไทยก็จะเดินกลับมารถอยู่แถวดอนพระเหลืองเพราะว่าบ่าวไทยกับสาวเปียก็จะจอดรถตรงดอนพระเหลืองแล้วก็หาเข้าไปจนถึงข้างในหนองเม็กนู่นครับทุกคน แล้วก็บ่าวไทยก็จะเลาะหากลับมามาเอารถ สาวเปียก็เก็บเลยครับทุกคนก็ไม่ได้ถ่าย ก็ได้อยู่ครับทุกคนหมานอยู่เด้อเกือบครึ่งต้าอยู่ครับ อ่าเห็ดองนกก็ได้ดอกหนึ่งเด้อจะออกยังไงหรอกบ่าวไทยกับสาวเปียไปเดินดูที่มันออกก็ไม่มีครับ เห็ดแป้งดอกนี้งามงามครับทุกคนนี่เบิ่งเห็ดแดงหนาดอกนี้นี่เออจะได้จะแนวนี้นะครับ ทุกคนนี่เห็ดหลังเขียว เห็ดก่อแดงเห็ดองนก เห็ดแดงน้ำหมาก เห็ดผึ้งขาลาย แดงหนาครับ รวมๆครับเห็ดวันนี้ ก็หมานอยู่ เออเห็ดหลังแรกก็ได้อยู่นะครับทุกคน แต่ก็อย่างที่บอกครับ ไม่ได้ถ่าย เพราะว่าบ่าวไทยมารถสาวเปียก็เลยเก็บเลย ก็บ่าวไทยกับสาวเปียก็ไม่แนะนำให้พ่อแม่พี่น้องมานะครับ ทุกคนช่วงนี้ป่าแห้งมากเลย ไม่รู้ว่าฝนตกหรือว่าน้ำหมอกนะครับ ทุกคนเมื่อเช้านี่แต่ว่าก็ไม่ได้ถือกับว่าชุ่มหรอกครับ แต่ว่าเปียกอยู่บ่าวไทยก็เลยสงสัยว่าจักฝนตกมันตกเบาหรือว่ามันหมอกลงหรือยังไง ช่วงปีที่แล้วเลยครับ ทุกคนเดือนตุลาเนี่ยประมาณวันที่สิบหก สิบเจ็ดนี่บ่าวไทยกับสาวเปียขึ้นไปกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วเด้อทุกคนไปกับตากับยายแล้วเด้อไปหาเห็ดอ่าเห็ดบดขอนอยู่ภูบก แถวป่าบ้านหนองเม็กนี่ก็ออกแล้วแถวภูงิ้วแถวอะไรแถวข้างล่างแถวสางขาวที่บ่าวไทยกับสาวเปียหาประจำเลยครับทุกคนก็มีให้เก็บเหมือนกัน ออกตามต้นชี เพราะว่าแถวสางขาวก็ขอนน้อยขอนเล็กก็เยอะอยู่ครับทุกคน พอได้เก็บพอได้หา ปีนี้ยังไม่ทันได้เก็บพ่อดอกครับทุกคนยังไม่ทันออกอยู่ช่วงเขาเกี่ยวข้าวกันแล้ว วันนี้อ่าแม่สาวเปียก็เกี่ยวข้าวครับทุกคนเป็นนาดำคืออะไร งานหรือสองงานแบบอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับทุกคนน่าจะงานเดียวหรือเปล่า มันโตก่อนเพื่อนนะทุกคนเอาเอาข้าวของพ่อใหญ่บ่าวไทยก็เรียกไม่ถูกก็ข้าวของพ่อใหญ่นี่มามาปลูก มันก็เลยโตก่อน ก็เลยต้องอ่าเกี่ยวก่อนหมู่ก่อนพวก เอาละครับทุกคน ยอดได้ยอดหมาวันนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคน ก็เป็นที่น่าพอใจสำหรับเพจอื่นๆครับช่วงนี้ดินแห้งๆเอาละครับคลิปผมนี้ก็เป็นคลิปของวันที่ยี่สิบแปดนะครับเดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพิกัดที่บ่าวไทยกับสาวเปียมาวันนี้ก็พิกัดป่าบ้านหนองเม็กนะครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบมาคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ